แต่ว่าเรื่องใหม่คือแน่นอนเรื่องใหม่เรื่องใหม่แน่นอนเพราะว่า ท็อปธนาชัยเป็นคนเขียนครับ อันนี้คือใหม่แน่นอน ท็อปธนาชัยเป็นคนเขียนเพราะฉะนั้นแล้วการันตีหรือหรือว่า อ่า <coughs> พี่น้องบ่ผิดหวังแล้วก็ได้เบิ่งเรื่องใหม่แกะกล่องแน่นอนนะครับเพราะผมเขียนเองกับมือครับ ผมเขียนเองนะครับ บอกไปว่าผมเขียนเองนะครับ เรื่องเก่ากับบ่รู้ว่าจะเป็นเรื่องใดปะปนกันแต่ว่าเราจะเอาเรื่องใหม่เป็นหลักก่อนนะครับ เรื่องใหม่เป็นหลักนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเฮ็ดให้เข้มข้น เข้มข้นภายใน เข้มข้นแล้วก็ เขาเอิ้นว่าอีหยังอะได้ทุกรส ให้น้องย่างออกน้ำจากฉากในด้วยจ้า เก่งจังสวัสดีครับแม่นี้พี่อ้อมพี่อ้อม พี่อ้อมอ่า มันอยู่บ้านบอกมันฝึกมันฝนบอกมันบอกมันหัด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 เอาศีรษะบ่ได้เด้มันสิบ่ทันเขา หาได้เก่งๆเลยเก่งแบบพร้อมใช้งานไปเลย เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง พี่อ้อมเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งคันพร้อมใช้งานเลยคือ มัน มันสิบ่มีบ่มีปัญหาบ่ยาก พร้อมใช้งานคือจับมาลงใส่ก็ง่ายจับมาไว้หม้องใดก็ง่าย บ่ได้ยากครับบอก อยากอัดเสียงบอก อยากอัดเสียงบอก น้องจัง บอกมันเขามาเบิงบอกมันเขามาเบิง <laughs> สมัยพ่อเอะล่ำผุนมาน้อง คือโกงกับเป็นตาสั่งแหม่เรื่องใหม่เนี่ยบอกตรงๆเลย โกงกับเป็นตาสั่ง พระเอกนางเอก กะเฮ็ดให้มันแบบว่าได้อรรถรส ไปใส่นอโลกผมมากกทมครับ พระเอกนางเอกก็เฮ็ดให้มันได้อรรถรส อยากได้แบบว่าบรรยากาศนั่น แต่เรื่องบ่ซับซ้อนเลยครับเรื่องไม่ซับซ้อน เรื่องบ่ซับซ้อนเรื่องบ่กว้าง ผู้ลางคนมา เรื่องบ่ซับซ้อนบ่กว้าง เรื่องใหม่น้องเต้าได้ลำไหมคะน้องท็อปลำครับลำครับน้องเต้าก็มีบทครับ อ่า <coughs> เรื่องบ่ซับซ้อน แต่ว่าบทมันบ่หลาย ก็สิเอาแต่ตัวหลัก นะครับเอาแต่ตัวหลักเน้นๆเน้นๆ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนบอกว่า อ่า ศิลปินคือหลายแท้ ศิลปินเบิดทุกคนบ่จังซี่แม่พี่น้อง แต่บ่ต้องห่วงครับเพราะว่าเราจะไม่ทำแบบเดิมแล้ว เฮาสิบ่เฮ็ดแบบว่ามีภาคต้นภาคปลาย เราจะรับผิดชอบไปคนละเรื่อง รับผิดชอบไปคนละเรื่องสมมติว่าล่ำสองเรื่องหรือล่ำสามเรื่องเขามีพระเอกสามคนก็คือรับผิดชอบคนละเรื่อง ลำสลับกัน สิบ่ได้มีปัญหามาว่า ภาคต้นภาคปลายบทกระจายเฮ็ดให้เรื่องมันบ่ม่วนบทหลาย มันก็แม่นอีหลีครับเพราะว่าสมัยนี้เขาล่ำหลายฉากก็บ่ได้ สิบฉากอย่าให้เกิน เพราะฉะนั้นแล้วผมเฮ็ดเรื่องใหม่นี่ผมก็เฮ็ดสิบฉากสิบฉากนี่คือผมก็สิพยายามเฮ็ดให้มันแน่น แน่นในสิบฉากนี้นะครับ อืม ก็ยังให้พี่น้องติดตามแล้วก็ให้โอกาสศิลปินเก่าใหม่ศิลปินเก่าตอนนี้น่าจะอยู่ครบนะครับยังไม่มีใครไปไหนนะ ท็อปธนาชัยก็อยู่เด้อ ผู้ลางคนเข้าใจว่าข่อยสิไปหันไปนี่ ข่อยจักสิไปไสได้พี่น้องเอ้ยข่อยกะ ข่อยกะบ่เก่งเพราะสิแล่นไปหันไปนี่นะนะข่อยกะ จักสิว่าจังไดล่ะกะเตรียมตัวเจ้าของอยู่เออ ผู้ลางคนว่าอุ้ยสิแล่นไปหันไปนี่ไปโลดจังซั่นจังซี่ มันก็มีนะครับมันก็มีผู้เบาอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เป็นหยังนินทากาลีมันเทแก็บ ผมบ่อยากสปอยหยังหลายปีนี้ผมบ่ค่อยอยากสปอยหยังหลายเพราะว่า เน้นๆคือ คือผลงาน สร้างงานอย่างเดียวนะครับ ผมกติพ่อกันพุละ อาทิก้อนซ้อมมือ สอง <laughs> ผมมีธุระหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดต้องทำผมไปมินิแคร์วันที่ยี่สิบเก้ามื้ออื่นนี่นะครับ แล้วก็วันที่หกของช่องสามนะครับนอกนั้นท็อปก็ไม่ได้ไปกับเพื่อนนะครับ ท็อปก็จะได้พักยาวๆเจอกันทีเดียวก็คือ ช่วงซ้อมนะครับ บุพเพนำผ้าสัญญาสวรรค์บุพเพนำผ้าสัญญาสวรรค์กับมวลผิดมวลคือกันเลยครับแต่ว่ามันต้อง มันต้อง มีพระเอกนางเอก ลิ้นพาดเดียวไปเลยนะนะบ่ต้อง บ่ต้องมาแบบว่า แบ่งกันเพราะว่าแบ่งกันแล้วเรื่องนี้พระเอกนางเอกมันออกเด้อ บุพเพนำผ้าสัญญาสบานนี่เป็นเรื่องเล่าที่มวล แล้วก็ได้ทุกรส แล้วก็กลอนล่ำก็ดีสั่นบ่ยาวกลอนล่ำสมัยใหม่ดิบ่ยาว ฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆ ระเบียบวาทะศิลป์เฮาก็เป็นหมอลำ อ่าเฮาก็พัฒนาไปตลอดนะครับต่อยอดไปเรื่อยๆก็เลยอยากให้พี่น้อง อ่าบางเทื่อก็อย่าคาดหวังหลาย นะครับอย่าคาดหวังเยอะเพราะว่า มันสิเฮ็ดให้ถูกใจทุกคนมันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้องมันสิเฮ็ดให้ถูกใจทุกคนมันเป็นไปบ่ได้ แต่ว่าผมคิดว่าเราก็ทำดีที่สุด สร้างสรรค์ออกมาแบบดีที่สุด ทีมทำงานเพิ่นก็คิดดีที่สุดคิดหลายคิดมากอยู่เด้เพราะว่าศิลปินมันก็หลาย ศิลปินเยอะ อ่า ก็คือสร้างทุกคนปั้นทุกคนสร้างทุกคนอยากให้ทุกคนมีชื่อมีชื่อมีกระแสมี มีทุกอย่างที่มันแบบให้พี่น้องได้ติดตาม บ่แม่นว่าคนนี้คือบ่เด่นคนนั้นคือบ่เด่นที่จริงมันก็ มันก็ในสไตล์ไผมันเนาะจักสิว่าจั่งใดดวงคนก็มีส่วนครับ ดวงคนก็มีส่วน อีหลีเด้ เวลาโอกาสจังหวะดวง สมพงษ์กันบ่คันดวงบ่สมพงษ์กันอยู่ไปกะ มันก็เฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ อืม และอีกอย่างสมัยนี้คือเจ้าสิ เจ้าสิรอแต่วาสนาบ่ได้ รอวาสนาอย่างเดียวไม่ได้ เจ้าสิรอวาสนาอย่างเดียวบ่ได้เจ้าต้องสร้างเจ้าของเจ้าต้องขยันยุคนี้เป็นยุคของคนขยัน เก่งให้ตายคันขี้คร้านก็บ่มีประโยชน์ แม่นบ่ ยิ่งเก่ง ยิ่งขยันด้วย ยิ่งไฟ ยิ่งพัฒนายิ่งสร้างเจ้าของอยู่บ่เซานี่ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม มันไม่มีหรอกได้มาแบบ ง่ายๆอ่ะที่เฮาบ่ลงมือทำน่ะ มันได้มามันก็บ่มีคุณค่า ได้มาแล้วมันก็หายไป งานมินิเยอะไหมน่าจะเยอะอยู่นะครับผม เยอะอยู่นะครับงานมินิ แต่ว่าน่าจะจบที่สิ้นกรกฎาคมหรือไม่ก็ต้นสิงหาครับ เพราะว่าเพราะว่าเริ่มซ้อมหมอลำก็น่าจะเริ่มสิงหา ผมถึงบอกให้ฟังว่า บางเทื่อมันก็ต้องสร้างเจ้าของนำ ต้องเฮ็ด ผมมักมักคือหยังเดะครับคนที่สร้างเจ้าของคนที่บ่ขี้คร้านคนที่ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด อย่ายึดติดกับ สิ่งเดิมๆอย่ายึดติดกับ อะไรที่ผ่านมามันมีคุณค่าเฮาก็อนุรักษ์ไว้เตือนสติเตือนใจเจ้าของไว้ว่า มัน มัน มีคุณค่าแรงแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าคันสมมุติว่า รอแต่คนอื่นมาทำรอแต่คนอื่นมาหลอมรอแต่คนอื่นมาปั้นรอแต่คนอื่นมาสร้างโดยที่บ่สร้างเจ้าของเลย ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ บอกเลย ไม่มีทาง ก็บ่ได้ดูถูกหรือว่าบ่ได้หยังดอกเพียงเพื่อผมกะ ทุกอย่างที่เว้ามาก็คือประสบการณ์จากเจ้าของขนาดผมเฮ็ดมาปานนี้ผมก็ยังบ่ทันได้ถือว่าประสบความสำเร็จเดะนี่ อืม จนสิเฒ่าถิ่มซื่อๆนี่เว้าตรงๆซะ ถ้าเฮ็ดไปญ้อนว่ามันมักใจมันรักใจมันเอามันสู้สู้ไป สู้ไปจนกว่าว่าสิสู้บ่ได้พู้นล่ะ แต่จำไว้เลยว่ามันบ่มีคำว่าแน่นอนและตลอดไป ไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีคำว่าแน่นอนและตลอดไป มีแต่คำว่าวันนี้ดีที่สุด พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ มื้อฮื้อต้องดีกว่ามื้ออื่นจั่งซี้แหม ข้อยเป็นคนข้อยเป็นคนหนึ่งที่ที่ตรงอยู่เดะ แล้วข้อยก็บ่ บ่เขาเอิ้นว่าอิหยังบ่แอ๊บบ่ตอแหลบ่เสแสร้งเว้าตรงตรงมาเลยก็คันคนรู้จักนิสัยท็อปก็สิคิดก็สิรู้รู้อยู่ว่าท็อปเป็นคนจั่งใด บางเทื่อจน มันตรงหลายจน จนไปผิดหูบางคนก็มีจั่งซี้นะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็บ่เข้าใจเราเราก็บ่มีเวลาไปอธิบายดอก ปิดวงแล้วไปเฮ็ดหยังน้อลูกว่าซั้น ผมก็โอ้ยจักสิเฮ็ดหยังล่ะอยู่ม่อม่อแม่แม่ ธนาชัยพูดถูกต้อง ส่วนมากศิลปินเขาจะขี้เกียจตามที่แม่เห็นนะ มันก็เป็นบางคนหรอกแม่ <laughs> แต่ว่ายุคนี้มันเป็นยุคของคนต้องดูต้องมันต้องสร้างเจ้าของนำ อืม อยากได้อยากมีก็ต้องสร้างต้องต้องเฮ็ดต้องทำตั้งแต่บางคนบ่ต้องบางคนหรอกผมเนี่ย ชอบเนี่ย เฮ็ดสร้างว่าซั่น ก็ยังบ่มีอยู่ ก็ยังบ่ประสบความสำเร็จ มันอยู่น้ำดวงมันอยู่น้ำดวงมันอยู่น้ำความ อันนี้เจ้าของพ่อบางเทื่อน่ะ เวลาและโอกาสคือทอปาเนาะ น้องนุ่งกับคนเอาอย่างไอ้ทอบใจความสามารถเป็นอาวุธในทุกสถานการณ์ ความ ความสามารถนี่กะ ก็เป็นอาวุธ ก็เป็นอาวุธอ่า ความเอาตรงๆเนาะความสามารถก็เป็นอาวุธชิ้นดีเลยเด้ แต่ถ้าคุณไม่ฝึกไม่ฝน เจ้าก็บ่คมบ่ขังอ่ะ คันเปรียบความสามารถของเจ้าที่มีอยู่เป็นมีด คันเปรียบความสามารถของเจ้าที่มีอยู่เป็นมีด มีดบ่ฝนเจ้าว่ามันคมบ่บ่คม มันต้องฝน คันเปรียบความสามารถของเจ้าเป็นจานใส่แนวกินเป็นจานใส่อาหาร คันปล่อยทิ้งไว้เจ้าบ่ล้างขี้ฝุ่นจับบ่จับ ไปใส่แนวกินก็ใส่บ่ได้ ร้องวันละเพลงแต่บ่นเมื่อย หลายครับหลายหลายแบบนี้ก็หลาย ความสามารถของคนเฮามีมันดีเด้ครับแต่ว่าอย่าหลงคิดว่าเจ้าของมีความสามารถอย่าหลงคิดว่าเจ้าของเก่ง มันบ่มีไผเก่ง ไปกว่าไผดอก ทุกคนก็เก่งคือกันเบิดนั่นล่ะเพียงแต่ว่า เก่งในด้านของไผของมันถนัดในด้านของไผของมัน ความดังไม่คงที่ความดีเท่านั้นที่คงทนอันนี้ถูกต้อง ความดังบ่แม่นสิ่งหอมบ่แม่นของหวานเด้พี่น้องบ่แม่นของหวานหอมเด้ กว่าสิดังได้ก็ยากเด้แต่ว่ากว่าเจ้าสิ สิเฮ็ดให้คนแบบว่าฮักแพงเจ้าโดนๆเป็นอมตะไปโดนๆมันก็ยากยิ่งกว่าอีก ข้อยบ่ดังดอกแต่ว่าข้อยก็ สิว่าจั่งใด พอไปพอมาพอพอมีคนรู้จัก อืม คุณลงมือทำหรือยังคุณถึงจะคิดถึงความสำเร็จ บางคนบางคนนะครับบางคน บางเหตุการณ์ ความคิดอยู่ซ้ำฟ้าพุ่น ความคิดซ้ำฟ้า แต่ความพยายามซ้ำดิน ความคิดความอยากได้ ซ้ำโอ่งขาว แต่ความพยายามซ้ำเม็ดทราย มันก็บ่ได้มันก็บ่มีหยังมันก็บ่เห็นผล อย่าไปคิดว่า เฮ็ดจั่งใดเฮาสิดังเฮ็ดจั่งใดเฮาสิรวย อย่าฟ้าวไปคิด คิดแค่ว่า เฮ็ดจั่งใดเฮาสิ ดำเนินชีวิตไปได้โดยความที่ว่า จั่งใดล่ะ ประคับประคองชีวิตเจ้าของไปได้โดยที่บ่เดือดร้อนผู้อื่น อยากดังอยากรวยอยากได้อยากมีคือกันเบิดพี่น้องคนเฮาก็ได้แต่ว่ามัน มันบ่คือกันคนเกิดมามันบ่คือกัน ดวงคนมันต่างกัน ความพยายามความ อยากทำมันต่างกัน เอา โบราณเพิ่นว่ามันถือความเพิ่นเดะ เห็นช้างขี่อย่าขี่น้ำอย่าอยากขี่นำช้างอะแหม ดูกำ ดูกำลังตัวเองด้วยดู นี่ล่ะบางเทื่อก็ตรงหลายก็บ่มีผู้ใดมักคือว่า <laughs> บ่ตรงหลาย ถ้าแม่นเลือกเกิดได้ไผก็จะเกิดมาเพียบพร้อมบ่ซุอย่างนั่นล่ะแม่นบ่ซั้น เที่ยวไหนครับไม่ได้เที่ยวครับต้องไปงานกรุงเทพครับ พรุ่งนี้อยู่อยู่สิริกิติ์นะครับเจอกันครับผู้ใดอยู่กทม บางคนส่งเงินให้ไปเรียนก็บ่นว่า เรียนยากจังเหนื่อยจัง แม่น จักเฮ็ดหยังมันสิบ่เมื่อย <laughs> มันก็เมื่อยเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ บางคนอู้เป็นหมอลำเป็นตะม่วนเนาะ แต่ได้เงินดีเนาะ มาเป็นเบิงดื้อ มาเป็นเบิง โอเคเลยพ่อเอกเข้ามานี่พ่อกระไรบ่ครับ มาเป็นเบิงมันสิมันสิได้ฮู้ว่าทุกสาขาอาชีพดีหมด ลำบากหมด เหนื่อยหมด ไม่ต่างกัน แต่ ทุกสาขาอาชีพ สามารถประสบความสำเร็จได้เบิดมันก็อยู่ที่เฮานั่นล่ะ ทุกอย่างมันก็อยู่ที่เฮา เดินทางไปขอบคุณครับแม่สุ ไผบ่มัก ย่านี่ล่ะมักเจอกันวันที่หกขอบคุณครับย่าน้อย <coughs> ไม่ต่างกันหรอกครับความเหนื่อยความลำบากมันก็คือกันเบิดนั่นล่ะ แชร์ให้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ทิพย์ ความสำเร็จอยู่ที่ความขยันความอดทนของตัวเองถูกต้องครับ อดทนไปโลดสู้ไปโลด แต่บางคนน่ะเหนื่อยกับปัญหา ก็คือกันผมก็มีปัญหาผมก็หลายคือกัน ปัญหามีไว้ให้แก้พี่น้องการแก้ปัญหาของคนมันก็บ่คือกันเนาะเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับพี่เหมียวมาไหมพี่เหมียว มาเด้อมาเด้อพรุ่งนี้มาเด้อ มาหาน้องแน่ เพราะปิดวงพี่เหมียวก็ไม่ได้มานะครับปิดวงมีพี่เหมียวมีน้องนาวหลายๆคนที่ไม่ได้มาบางคนก็บ่ได้มาเพิ่นก็ยากอะ มาพ้อกันครับมาพ้อกัน ตอนนี้มารับนาเดียวพงศธร มันว่าถ่าอยู่ปตทศรีมหาโพธิ์มันอยู่ใส่บ่เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ฮอดศรีมหาโพธิ์แล้วปตทศรีมหาอ๋อมันอยู่ฝั่งนี้ ต้องกลับรถต้องกลับรถ ถึงไหนแล้วก็แล้วเนาะตอนนี้อยู่ปตทศรีมหาโพธิ์โอ้นี่ไง อุบลผมก็บ่ค่อยได้บ่ได้มาแต่แต่นั่น ออกจากราชภัฏ ก็บ่ค่อย